ผมว่าเป็นตัวซึ่งไม่ได้กลัวอะไรกับคาเฟนี่ขนาดนั้นนะครับผมเปิดมายิงกับสวนได้เลยนะครับ
นี่ครับฮีโร่หมายทอนนะฮะแต่เกมเมื่อกี้มียอนนะครับแต่ไม่รู้เกมนี้จะมีหรือเปล่าแต่ก็สวัสดีขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันอารีนาโอเวอร์เลอร์พรีเมียร์ลีก
ชอน เออ นะ
สองพันยี่สิบ ครับ
ครับผม
ระหว่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเจอกับเซ้งอัมเบนทอมรอบ quarter final
โอ้ต้องมีความอลังการเปิดตัวเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์นะฮะ
ผมคิดถึงครับสมัยแบบ
ทำไมฮะ
งานแลนงานแลน
อ๋อมันต้องมาแบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อะ
เออใช่มันต้องส่งเข้าใหญ่ๆหน่อย
เออแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเสียงประมูล
เออพับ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  อ่ะเราทำเอฟเฟกต์กันเอง
ใช่ฮะเหมือนเราคิดถึงมากๆอ่ะนะครับโอ้โหฮะเนี่ยพยายามมาวิ่งป่วนป่าตามสไตล์ของมาหลอกก็หมดเป็นมาหลอกกลางนะอย่างที่เห็นนะ
ใช่ นี่แหลกๆครับ เดินมาฮะและดูครับการหยิบ rune ครับ item
เนี่ยมาแบบบึบๆฮะตัวใหญ่ๆเบิ่มๆฮะมาเป็นถึกๆเลยครับผม
อืม ครับผมเนี่ยครับมี
นี่
max เอช พี เพิ่ม เอช พี เยอะแล้วก็เกราะกับนะครับการเวท
ใช่ครับใส่ลุนเกราะ
แล้วส่วนใหญ่ อืม
ต้องการความนานในการยืนนะฮะแล้วก็เป็นกันชนที่มี damage เพราะจริงมาหลอกเป็นตัวที่มี
ครับ
damage อยู่ในตัวอยู่แล้ว นะครับผม แต่ส่วนข้างล่างครับ ผมว่าเลนล่างทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตน่าจะเล่นกดดันได้ดีครับผมคุณซี่ครับ
โอ้และเหมือนว่าเฟิร์สวันครับจะฟาร์มเร็วกว่าตัวของเบิงหนึ่ง step นะครับตอนนี้เลเวลสี่ไปแล้วเบิงยังอยู่เลเวลสามอยู่เลย
ใช่
อืมนะครับแล้วไปที่เลนกลางเลยครับเฟิร์สวันนะครับเพื่อที่จะไปแท็กเลนเอาตังต่อ
ใช่ครับจริงๆมันเป็นเรื่องของการ speed farm ด้วยครับรู้ค่อนข้างฟาร์มไวทีเดียวนะผมด้วย damage ที่ค่อนทรงพลังทีเดียวฮะแล้ววิ่งมาบุกป่วนป่า
โอ้ย อิสราดิวครับไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าครับแต่ก็ทำให้เบิงนะครับต้องเรียกว่าภาวะพะวงกับการฟาร์มไปนะครับส่วนซัมเมอร์ด้านบนกดเลสซาเลียนนะฮะเข้าไปครับสะบัดดาบใส่
ใช่
เอ็น ที บี หนึ่งครึ่งหลอด
ใช่ครับเจ็บเจ็บปวดปวดกันไปครับผมเรื่อง lane phase กับการเล่นต้นเกมผมว่าบุรีรัมย์อีสปอร์ตไม่น่ามีปัญหาครับแต่เล่นไฟแล้วครับผม
เดินมาเจอเบิงตรงนี้ครับและอาร์โอเลพยายามจะหนีแต่โดน
เอ้าติด
stun เกี่ยวไว้ครับไปไม่ออกและเรียบร้อยเจอ first blood จากนูนูฮะ
โอ้โหทำผิดอย่าเผลอคุณผู้ชมครับจังหวะ ซี ซี ในการโก่งอาร์คโนเลตครับผมโดน ซี ซี ได้ฮะ
โอ้และโดนไล่เลยครับสำหรับแรกๆครับที่เข้ามารวมสามตัวได้เร็วกว่าครับบุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ต
นะ แล้วเล่นบุกต่อนะครับเฟิร์สวันครับหลังจากที่ตัวเบิงตายครับป่าพลุนครับวินซี่ครับอันนี้เป็นภาพไม่ดีของไซงอนแฟนทอมนะฮะ
นะครับต้องเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดครับและเบิงกำลังจะกลับมาแต่เห็นได้ว่า red buff หายซัมเมอร์ไล่ต่อทันทีครับเฟิร์สวันครับพานิสเก็บ
ไม่มีใครมาช่วยนะ
red buff ไปได้
โอ้โหทางตัวลักๆไม่ว่างครับคุณวินซี่ครับที่จะมาช่วยอะไรในป่าฮะ
โอ้และดูครับนูนูตัว signature ของเขาครับช็อตในตำนานนะครับก็เรียกว่ากล่าวขานกันชั่วลูกชั่วนาน
อุ้ย แล้วต้นเกมมาหลอกเสียช็อคในการหนีแบบนี้ครับถือว่าเป็นต้นเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตพึงพอใจครับคุณวินซี่ครับถ้าเกิดเทวนาสได้เล่นในเลนสบายแบบนี้ฮะมีปัญหาแน่นอนครับในการเล่นบุกป้อมฮะ
ใช่ครับตอนนี้คาเฟนี่มีเงินพันหนึ่งเทวนัทไปพันห้าแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
นำถึงสี่ร้อยในช่วงแรกครับโอ้โหแล้วดูแรกๆครับการจะวิ่งเข้าเลนมีราคาที่ต้องจ่ายถึงครึ่งหลอดฮะ
โอ้โห มาล็อกไม่มีช็อคกับวินซี่ครับ
อ้าวแล้วโดนเกี่ยวจากอิซันดิวครับรู้ดีว่าเขาไม่มี ultimate ครับดับเบิลโอเทคยิงไล่ใส่เซอร์เลฟทันที
โอ้นี่คือเรื่องใหญ่มากนะจากการที่มาล็อกนะต้องเสียช็อคในการหนีนะจากการเข้าไปกระแทกไหล่คนดังจากเฟิร์สวันนะ
การที่เพนเสียไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็ต้องทำให้เขาเข้าป่านานขึ้นครับเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์แต่ตอนนี้ข้างล่างไม่รีรอเลยครับเซอร์เลฟโดนไปก่อนแต่ความอึดของเนเจอร์เรียมครับบอกเลยว่าหนักหน่วงครับและนูกำลังจะลง้ไปนอนครับและกดครับตัวของมาเอาฟอสเอาตัวรอดออกมาได้
โอ หวาดเสียวครับผมแต่ว่ายังดีที่รอดออกมาได้นะครับนี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งที่เขาลังเลนะว่าอาต้าหรือว่าทางอิฟเด็ดดีครับอิฟเด็ดสามารถเล่นเกมรับแบบนี้ได้เก่งนะครับในกรณีฝั่งตรงข้ามเข้ามาถม tower ครับคุณวินซี่ครับเขาสามารถใช้เนเจอร์เรียมในการยื้อเวลาได้ดีมากครับ
และซัมเมอร์ครับไป slow ใส่ เอ็น ที บี เอาหน้าแนบขวาจะพุ่งหนีแน่นอนครับและไปละจ้า
ไม่สู้ไม่คุยครับผม late game เดี๋ยวเราเจอกันนะ ในขณะที่ทางไซแฟนทอมครับพยายามจะลดความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับแล้วรอจังหวะที่คาเฟนี่จะมีเงินขึ้นมามากกว่านี้ฮะ
มาดูครับจับบัตโอนเลยครับยิงคนได้ก็ยิงครับยิงคีบได้ก็ตาม
เพลงลงล่างครับ
และอาร์คโนเลตมาหาอิสเลนดิวครับแต่ว่าตำแหน่งครับดูเหมือนจะไม่เพียงพอและพยายามจะฝืนกดช็อคเข้ามาโดนดับเบิลโอตัวเล็กครับแต่ว่าเบิร์งครับไม่ได้เข้าไปพยายามจะฝืนครับและกำลังจะตายครับแต่มีไหมครับบิลลิ่งอโบชุบชีวิตได้นะครับมาข้างหลังครับและกดครับมาร์คออฟฟอร์ครับยืนได้สวยงามมากสำหรับดับเบิลโอเซเอ็กครับและยิงไปครับและกำลังจะลงไปนอนและใช้
เฟิร์สวันมา เฟิร์สวัน
ulti เก็บไปหนึ่งและตามมาแม้ว่าตัวเองจะตายแต่ว่ามีเฟิร์สวันมาตามเก็บงานได้ครับสวยงามครับบุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ต
โอ้ เป็นการตัดสินใจที่ผิดมหันต์เลยฮะกับการที่พยายามจะได้ใส่ฝั่งตรงข้ามที่มีทีมี่อยู่ครับผม
นะครับสองอย่างที่ยื้อไปครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Mark of Force รวมไปถึง Bring a Bo นะครับทำให้สถานการณ์บุรีรัมย์เต็ดสปอร์ตครับไม่เสียเลยฮะ
โอ้นะบนมีการดวลครับผม
เอาเลยครับตีกันไปทั้งวันครับบอกเลยว่าตีทั้งวันนะครับ
เอาดิ เอาดิ
ใครปอดใหญ่กว่าใครปอดใหญ่กว่านะครับทำไมถึงปอดใหญ่ครับใครดูดเยอะฮะ
เอ้ย ทำไมฮะ โอ้โห
เออนะครับถ้าปอดใหญ่ก็ดูดได้เยอะครับ
อย่างนี้นี่เองฮะแล้วบุกด้านล่างต่อครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับด้านล่างไม่น่าจะสามารถกัน tower นี้ได้ครับไซกันแฟนทอมกำลังตกที่นั่งลำบากในช่วงต้นเกมอย่างมากครับสี่นาทีกว่าๆเงินต่างกันถึง สามพัน โกครับเป็นซี่ครับ ดู replay กันสักครู่นะครับนี่เป็นการเห็นแล้วนะว่าฝั่งตรงข้ามยังไงก็ได้ครับแล้วช็อกเข้ามาจังหวะนี้คุณผู้ชมสังเกตดีๆครับว่าสิ่งที่ทำครับผมทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตแค่ซื้อเวลาในการที่ให้เฟิร์สวันและตัวของนุนุเข้ามาเติมเท่านั้นนะ กดตัวแข็งปุ๊บแล้วไดเข้ามาทุกอย่างก็ดูแย่ลงไปเลยครับที่สำคัญครับดับเบิลโดเซเว่นเอ็กไม่ตายนะครับเอาต้องบอกว่าตาย
ตายตาย
ดาวสุดท้ายขออภัยนะยังทิ้งไม่ได้แต่ว่าเสียหายอยู่ดีครับทางไซกันแฟนทอมนะ
มาอีกแล้วครับรู้สึกแล้วว่าแห่งลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชาย
เออตีเข้าไปนะ
อ่า โอ้แต่เมื่อกี้ถึงจะได้เทือไปก็ความเสียหายเนี่ยอยู่กับทางไซกันแฟนทอมเยอะอยู่ดีนะคุณวินซี่นะ
ครับผม
ถึงแม้ว่าจะได้เทวานัสไปก็ตามนะ
ใช่ครับแต่เทลนัสยังก็ยังนำนะครับตัวของนะครับคาเฟนี่อยู่และแถมได้เคิร์ฟสติมาแล้ว
ใช่ครับนี่ฮะได้ kill เยอะที่สุดในตัวของช่วง group stage นะฮะ
คืออะไรครับปั๊มปั๊ม score kill
ปั๊ม kill ปั๊ม kill เค ดี เอ
เอาเอาไปชิงโชคหรือเปล่าครับ
เออเก็บ kill ไว้ชิงโชค
อืมนะครับโอ้ถ้าได้ tower เยอะนี่ผมจะดีใจมาก
โอ้และเป็นผลเสียยาวๆเลยครับด้วยการที่เทวนาสเล่นสบายเกินไปในช่วงต้นเกมครับวินซี่ครับ tower ไปหมดแล้วสองฝั่งข้างๆครับตอนนี้เป็นงานลำบากของไซกันแฟนทอมแล้ว
ไปดูกันต่อครับเกมยังไม่จบครับตอนนี้ไส้งอนแฟนทอมครับกำลังจะต้องกลับมากันที่เลนกลางครับนูนูวางคิวไปเซเลฟพยายามจะเกี่ยวครับและอิสริดิวครับสตาร์ทใส่เซเลฟได้ครับและใช้ช็อคลงมาพร้อมกับเนเจอร์เรียม สอง เอล อี หนักๆครับอิสริดิวโดนหนักมากครับโอ้เลือดเหลือน้อยครับแต่เซเลฟก็ไม่ไหวเหมือนกันครับต้องถอยกลับฮะ
อู้เซเลบ เซเรฟเริ่มเล่นยากแล้วนะครับถ้าผมดูเฉียวๆเมื่อกี้ไม่ผิดนะเหมือนว่าทางโตนูนูน่าจะเริ่มมีของแล้วฮะ
อ่ามีตัดเลือดแล้วนะครับ
ใช่เหมือนโซนสกอร์จะขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นม่วงๆอยู่อ่ะใช่ นะครับเวลาในการยื้อของเซเรฟไม่ง่ายแบบที่ทำได้ต้นเกมแล้วเขาได้เล่นน้อยมากเลยนะฮะสำหรับเซเรฟฮะ
แล้วดูซัมเมอร์ครับแอบเนียนครับอาร์คโรเลตมาเอ้ยเหลือนิดเดียวถูกเอ้ยแล้วใครได้โอ้ฝั่งตรงข้ามไปได้เป็นคาเฟนี่ได้ครับ
เหยียบ อ้าว เอ้า โอ้ เหลือไว้ตึงหนึ่ง
อ่าเอาไปลด cooldown ครับโอ้แต่ว่าแรกๆเอ้าครับจอดับโอ
โอ้โหแรงมาก้แรงจนจอดับ
ย นี่ฮะภาพเกือบตัดครับ อืมและไป stun โดนเบิงครับยิงใส่หนึ่งที
โอ้โหแล้วคิดว่าจะล้วงเข้ามาฮะเจอดับทีมี่เข้าไปครับบินซี่ครับเข้ามาไม่ได้หมายความว่าจะได้คิวเลยครับผม โอ้โหเป็นการดับที่ดักอยู่แล้วนะครับว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นตัวได้หาดิแรกครับผม
เซเลฟครับตอนนี้ก็ยังอึดได้อยู่แหละแต่ดูการกระแทกและโดนตัดเลือดแบบนั้นเรียบร้อยเจอเฟิร์สวันครับโอ้กระทบไหลเข้าไปครับนูนูเจอแลกๆตามเข้าไปปาดหนึ่งปาดสองครับแล้วพยายามจะตามต่อแต่ดับเบิลโอเซพยายามจะยิง slow ไว้แล้วปาดไม่โดนนูนูครับโอ้โหเซฟไม่ไหลตีแล้วดูนูนูเข้าไปไถต่อด้วยและแอตโลบไถเข้ามาสองดอกครับต้องถอยเลยฮะสำหรับแลกๆและอิสราเอลดิวครับไปเกี่ยวใส่เรสเรสเจอดับเบิลโอเซครับดีฟิเดตไปตรงกลางเป็นซัมเมอร์ครับออกมาจากป่าแล้วไปเก็บครับตัวของเซเรฟเอาเป็นแลกๆฮะและ
เจ็บนะ เอ้ ย ตึ๊บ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  เรด โอ้ตรงกลางมีไปเก็บด้วยฮะ
เอ็น ที บี มาตีใส่ซัมเมอร์ซัมเมอร์ครับมีดูดเลือดนูนูครับอยู่ไกลๆครับคอยช่วยเหลืออยู่ด้านหลัง
โอ้โห
ทางบนครับเป็นตีมี่ครับกับเทวนัทดันไปต่อเนื่อง
เป็นไฟที่หลายมุมมากๆครับวินซี่เมื่อกี้ฮะทางตัวเรดแกวิ่งเข้าไปไถอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับโอ้โหบวกกันคนละฝ้าครับผมแต่ว่าโดยรวมนะครับบุรีรัมย์อีสปอร์ตยังค่อนข้างดีอยู่ครับตอนนี้
เมื่อกี้ซัมเมอร์เกือบไป
นะรู้สึกว่ามันจะโดน shutdown นะผม
ครับผม
นะน่าจะเป็นเรดเนี่ยที่ยิงไปนะด้านซ้าย
อ่า
แลกกันไปเหมือนกันครับตรงกลางเหมือนจะมาแล้วครับมองครับมอง
โอ้ยจาก stun ครับแล้วใช้ท่าสองได้สวยครับนูนูครับเปิดมาแบบนี้แล้วเข้ามากลางวงแรกๆครับและ stun ของดับเบิลโอเซครับงามหยดเรียกว่างดงามครับโอ้เก็บไปอีกหนึ่ง
บึ๊บ อ้าว ข้างล่างก็ตีกันเลยครับบอกเลยได้ทั้งวันนะ โอ้สภาพโดยรวมตอนนี้ฮะโจทย์ของบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับทำสำเร็จครับมินซี่ครับ
ครับ
ทำให้ตัวของมาหลอกเล่นไม่ได้เป็นพิการไปพร้อมกับตัวอิฟเน็ตฮะ
และซัมเมอร์ครับ ไม่กล้ารุมฮะ
อ่า
กลัวเขายื้อฮะ
โอ้โหเสีย dark แล้วครับผมจากการที่ไปโฟกัสตัวของทางด้านลิโป้อย่างซัมเมอร์ฮะดาร์เซเยอร์ครับถูกจัดการไปเลยบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับในช่วงแปดนาทีครึ่งเท่านั้นฮะ
โอ้แล้วเบิร์ครับมีเงินแค่ ห้าพันห้าร้อย ในขณะที่ครับเฟิร์สวันเดินไปเรื่อยมีส่วนร่วมครับเกือบหลายๆอย่างฮะ
ใช่ฮะ
มี เจ็ดพัน ไปแล้วครับ เอ็น ที บี เจอเฟิร์สวันไล่นั่นคือหนึ่งต่อสามไม่กล้าเข้าครับซึ่งอเมทอม
ครับ ไซงอนแฟนทอมตอนนี้โดนคุม map แล้วนะครับผมจังหวะในการเข้าไปได้อย่างที่บอกเลยครับฝั่งตัวของบุรีรัมย์มีการรองรับฮีโร่ได้ดีฮะ
เนี่ยเฟิร์สวันแม้จะอยู่หน้าครับแต่ก็มีความมั่นใจว่าเอ็นดิวกับนุนุจะช่วยได้ และสี่คนมาตรงกลางครับโอ้และใช้ ulti เลยนะครับ
เดี๋ยวจะเรียนตรงนั้น
หนามาครับเรียบร้อยครับเซอร์เลฟฮะ
เอาหาย
แรกๆบอกแล้วว่าก็เก่งอยู่แหละนะแต่ว่าพอหลังๆ damage เขาเวอร์วังอลังการงานสร้างครับดูดคืนไม่ไหว
ใช่ครับตั้งแต่ตัวของทางด้านนูนูมีโซสกอร์ฮะที่เหลือที่ทำได้มันก็จะยากขึ้นไปอีกฮะ
ป้าบนะครับเลเซอร์
นะเวฟเคลียร์ อ่า
เลเซอร์นี้ยังเป็นตำนานอยู่นะครับช็อตนั้นนี่จดจำ
ยัง จำได้แม่นนะฮะ ตรงกลางนี่
และมาตรงกลางครับไซงอนแพนทอมไม่มีใครออกมากันครับเสี่ยงมากเกินไปครับแล้วปล่อยให้ เอ็น ที บี ครับไปแยกดันด้านบนเผื่อจะได้สิ่งก่อสร้างบ้าง
ยาวๆไปครับตอนนี้ครับป่าพุนหมดเลยครับตอนนี้ป่าไม่ใช่เป็นป่าอีกต่อไปฮะ
เอาครับ เป็นประมงแล้วฮะตอนนี้จะจับปลาไหมครับดับเบิลโอเอ็กครับ
เที่ยวไปนะเที่ยวไปนะ
มันก็เสี่ยงเกินไปแหละนะถ้าเกิดว่าจะโผล่ไปฮะ
<laughs> นะ
เป็นการคิดคำนวณแล้วสู้ได้อาจจะลำบาก
แต่ว่า save ไว้จะดีกว่านะครับตอนนี้ความได้เปรียบอยู่ในมือเขาพอสมควรนะฮะ
แต่ดูเฟิร์สวันครับ
นี่ดักเฟิร์สวันไหมเนี่ย
เห็นเห็นขวาไม่ใช่ครับเฟิร์สวันมีเรียกว่ามารอคนมาฟาร์ม
อ่า
เออคือแบบเจตนาชัดเจนมากก็ต้องมีคนมาเคลียร์เพราะว่าโผล่บนสอง
อ่านะเดี๋ยวจะโผล่มานะเอาสักหน่อยหนึ่งนะกระแทกไหลสักที
นี่ ว่าอะไรดูครับนี่เป็นการเลี้ยงมังกรเนี่ยตามเลนเลยนะครับเออคือมังกรเดินไปทางไหนนี่ก็เดินเป็นบอดี้การ์ดครับให้มังกรครับได้เดินแบบมีความอิสระภาพ
ใช่แล้วเล่นกดดันด้วยฮะขึ้นจะมาเคลียร์จะมีปัญหาแบบนี้ฮะ
ดูเฟิร์สวันครับจะตามต่อเซเลบครับถอยกลับทันทีฮะเก็บ skill ไว้กันป้อมไหน
ใช่ครับโซนออกไป
ข้างบนก็ตีกันไปครับข้างบนนะฮะ fighter สองคน โอ้โหแลกเลือดกันเล็กน้อย
จะเป็น fight สี่ต่อสี่ครับผมแต่ว่าตรงกลางเสีย power อยู่ดีฮะโอ้ยเซเลบเจ็บมากเซเลบ
โอ้โหดูการยิงครับแต่เป็นโอโซเล็กบอกว่าแรงมากครับเทวนาสครับกับ damage ที่เป็นไฮบริดและ เอ็น ที บี ครับเดินผ่านเจอเฟิร์สวันกระแทกไหลเข้าไปครับพยายามจะดูดเลือดแต่ไม่มีใครให้ดูดแล้วต้องถอยกลับและข้างขวาครับเดรกมอนสเตอร์ของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตครับตีใส่สิ่งก่อสร้างเซเลบกระโดดออกมากดในเจเรียมแถมกดช็อคไปด้วยหนูหนูโดนอยู่ก็จริงครับแต่ว่าแรกๆก็ทน damage ไม่ไหวมีเกราะขึ้นมาก็ถอยกลับครับโอ้แล้วเฟิร์สวันครับตีป้อมไม่สำเร็จครับตอนนี้ข้างบนแต่ว่าข้างล่างเหลือแค่หกร้อย
เปิดวันยิงป้อม
หกร้อยดูซัมเมอร์ครับกด Conqueror เข้าไปตีใส่สิ่งก่อสร้างเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับและตรงกลางครับเป็นเฟิร์สวันครับไม่ได้เอาตัวเข้าไปแนบหน้าแต่เก็บเอ็นที
โอ้โห อัพโดเลต
บี ได้อาร์โอเลตมากลางวงพยายามจะเก็บนูๆแต่เขามีครับมาร์คออฟฟอร์สและเอาตัวรอดกลับมาได้และกลายเป็นนะครับไซงอนแพนทอมเสียไปแล้วสองทางจากการขึ้นบ้านครั้งเดียวของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ต
โอ้โหเรียกว่าคุมทุกอย่างในเกมเลยก็ว่าได้ครับ fight เมื่อกี้ฮะ ทางตัวของการพลังการรู้ของเซคันแฟนทอมไม่สามารถทำได้เลยครับเซเรฟช็อตทางด้านล่างครับเหมือนรู้ตัวแหละครับว่าถ้าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างตัวเองก็จะแพ้เลย flicker เข้าไปเปิดเนื้อเจ้าเรียมครับคุณวินซี่ครับแต่ผลก็อย่างที่เห็นครับว่า damage มันต่างเกินไปฮะ
นะครับของเขามีนะครับป้องกันเราไม่ถึงครับสภาพก็อย่างนั้นเลยฮะ
ใช่ฮะโอ้โหลำบากจริงครับตอนนี้ไม่มีใครยืนได้เลยสักคนครับไซคันแฟนทอมฮะสิ่งที่จะตัดสินใจได้คือเข้าไปอย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่การเข้าเปิดก่อนไม่ใช่ได้เปรียบเสมอไปครับฝั่งตรงข้ามนี่พร้อมรับครับคุณวินซี่ครับจีมี่ที่รับออกมาจากบุรีรัมย์ครับส่งผลมากๆกับไซคันแฟนทอมนะ
ครับผม นี่แม้ว่าการเงินเขาไม่อ้าวแต่ว่าใช้นะครับโอ้โหคันสอนโกลาหลครับและกลายเป็นเฟิร์สวัน
มาอีกแล้วมาหลอก โอ้โห
last shot ได้
มาหลอกไม่ได้เล่นเกมเลยครับคุณผู้ชมครับเกมนี้ลักๆโดนหนักมากจริงฮะ
โอ้ เรียกว่าเป็นจังหวะเนี่ยเกี่ยวก่อนกระโดด โอ้จะเปิดโหมดโหดก็ทนไม่ไหว
โหจริงครับตอนนี้ฮะ damage ของ Double O Snake นี่เรียกได้ว่าเวอร์เลยก็เป็นได้ฮะ
คือมี damage ทุกระยะเลยครับระยะใกล้นะครับก็เป็นเฟิร์สวันครับระยะไกลเป็นดับเบิลโอเซกับนูนูฮะ
โอ้ก็แรง
โอ้ส่วนระยะกลางครับไม่จำเป็นครับขอแค่คนช่วยพอ
ใช่ฮะ
และดูการขยับของดับเบิลโอนเทนครับอยู่ไกลๆห่างๆอย่างห่วงๆครับเบิร์งครับต้องใช้ครับ skill แล้วเอาตัวรอดออกมาแต่เซอร์เลฟครับหายจากเฟิร์สวันนะโอ้แอลโตโรบครับที่มันมีตัดเลือดครับโดนไปแบบนั้นจะฟื้นคืนอย่างไรและเบิร์งบอกไม่อยู่บ้านแล้วไปเอาไปเลยเอาบ้านไป
โอ้เซเลบหาย หนี ออกจากบ้านแล้ว โอ้โห
เกมแรกไม่สู้แล้วครับและไปครับตอนนี้ตีไต่นะครับตัวของไส้งอนแพนทอมครับและ เอ็น ที บี ครับกดตัวแข็งอยู่กลางวงแต่นั่นคือสี่คนครับและกดช็อกลงมาดูสวยก็จริงแต่มันได้แค่ความสวยคุณภาพยังไม่มีและกลายเป็นเรดครับที่คนสุดท้ายโอ้ส่วนเบิร์งครับไปตัดคลิปเลนกลางแต่หาว่าเขาแคร์ไม่และกลายเป็นบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตขึ้นนำไปก่อน
โอ้โห
หนึ่งศูนย์ ครับผม
ถ้าจะให้พูดกันตรงๆครับเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างขาดมากเลยครับคุณผู้ชม